สวัสดีครับวันนี้เราพบกับช่อง
สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับ
อี คิว
เอว
เออ เลบอนสิเอาไว้เอาไว้เอาไว้สวัสดีครับวันนี้เราพบสวัสดีครับวันันี้เราพบกับช่อง
สวัสดีคร บ
สวัสดีครับวันนี้เราพบกับ อี คิว
เลมอน
Family Fun วันนี้นะครับเราจะมารีวิวนะครับ กล่องปริศนากันนะครับ เพราะว่าเนื่องจากนะครับผมกับน้องนะครับ หยิบลอตเตอรี่ถูก
เด็ก
เฮ้ยไม่ใช่ ถูกถูกแบบถูกรางวัลสิไม่ถูกเด็กเออคุณ
ถูกหวย
ถูกเด็กเออไม่ใช่เออถูกรางวัลเออ เนื่องจากนะครับ ผมนะครับ ก็ได้หยิบลอตเตอรี่ถูกพ่อก็เลยนะครับ ซื้อกล่องปริศนามาให้เราแต่เราก็ยังไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับแต่
เพราะพ่อใส่กล่อง
ใช่ครับพ่อใส่กล่องมาเราก็เลยไม่รู้นะครับ กล่องมาแล้วครับทุกคนอู้มาทันใจ โอเคนะครับ กล่องนี้นะครับ เราก็จะมาดูข้างหน้าเอาไม่ใช่ มันไม่ใช่กล่องรีวิว นี่มันกล่องเซอร์ไพรส์ไม่มีอะไรเลยนะครับสูดเอ้ยมันคือ
มันคือ
โอ้คืออะไรอะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาหยิบแต่ละอย่าง
โห
โอ้ มันคือนี่ครับทุกคน
อุ้ยมันคือเลข
โอ้ยอันแรกก็คือ เนี่ยฮะ อันแรกนะครับเราได้รถบังคับครับเป็นรถบังคับที่แบบ โอ้ยเอ้ยบอกได้บอก
โอ้ แบบว่า
อันนี้นะครับเป็นรถบังคับนะครับ เอาไว้แบบปีนป่าหรือลุยโคลนนะครับ คือรถบังคับอันนี้นะครับเขาก็ มีนี่ครับตรงนี้เขาก็บอกว่าโช้คนะครับ มันก็จะเด้งเด้งเด้งได้ด้วยนะคะโอ้อันนี้ก็คือว่าอย่างเท่ครับ เป็นแบบเล็กกำลังพอดีครับแล้วรูปทรงอะไรนี่ไม่ต้องพูดถึงครับ อย่างสวยอ่ะเอาง่ายๆนะครับถ้าเกิดใครอยากรู้นะครับ เกี่ยวกับเจ้ารถบังคับคันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมนะครับจะมารีวิวในคลิปหน้านะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปนี้มันจะนานนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกล่องอันอื่นกันดีกว่า เดี๋ยวอันนี้ ถ้าเกิดใครอยากรู้อีกเดี๋ยว
อ้าวอันนี้ยังไม่แก่เหรอ
อ๋ออันนี้ยังไม่แกะครับ เดี๋ยวเราจะไปแบบรีวิวกันในคลิปหน้านะครับ โอเคเออว้าว หยิบหยิบแค่กล่อง โอ้กล่องยังใหญ่ครับรถยังเล็กแต่มันต้องเป็นรถที่ไม่ธรรมดาแน่นอน
มันต้องเป็นรถที่เร็วมาก
อันนี้นะครับเขาบอกว่าบวกสี่สิบนะครับมันน่าจะเร็วได้สี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
ว้าว
โอเคฮะเดี๋ยวอันนี้ฮะเราจะเอาวางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วเราจะมาดูว่ามีอะไรอีกไหมนะ
มี
โอ้ยังมีครับทุกคนโอ้ โอ้ นี่มันก็คือ วู้เดี๋ยวดูอันนี้ก่อนนะคะ อันนี้นะครับคืออ๋อเป็นอันนี้ไม่ใช่รถไม่ใช่รถบังคับนะครับแต่เป็นนะ เดี๋ยว
น่าจะเป็น
เอ้ยอันนี้ก็เป็นรถบังคับครับทุกคนอุ้ยแล้วมีไฟข้างหน้าด้วยครับว้าว
ไหนไฟข้างหน้า
อุ้ยตกใจหมดนี่ครับมันดูแบบน่าเล่นมากเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูในกล่องกันเถอะครับว่ามีอะไรอีกไหม ยังมีครับทุกคนนี่ครับ
โอ้
มีกล่องนะครับกล่องเปล่าไม่ใช่ เก็บไว้เออไม่ต้องเก็บหรอกโหแล้วกล่องใหญ่แบบนี้ครับทุกคน นี่ครับวันนี้นะครับที่เราจับล็อตเตอรี่ถูกนะครับได้ของเล่นมาถึงสามอันเลยครับทุกคนและแต่ละอันนี่เป็นรถทั้งนั้นรถทั้งนั้นเลย แต่ละอันนะครับทุกคนเท่มากเลยนะครับแถมโหดูถ้าเกิดเราเอาไปเล่นนะครับโหคงชนพังเลยไม่ใช่ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมารีวิวรถคัน
คันจิ๋ว
เดี๋ยว คันจิ๋วคันไหนล่ะของคุณ
อันนี้
เดี๋ยวคันนี้นะครับเราจะเอาไปรีวิวในคลิปหน้านะครับส่วนอันวันนี้นะครับเราจะมารีวิวรถคันรถคันนี้นะครับเพราะว่าผมว่ามันน่าจะดูทำอะไรได้ง่ายที่สุดแล้วแหละเดี๋ยวแต่ละอันนี่มันดูเหมือนแบบเป็นรถแนวรถสปอร์ตกันหมดเลยนะครับนี่แต่ละคันในหกคันนะครับ
กล่องใหญ่จิ๋ว นี่ครับผมชอบสีเหลือง โอ้
นี่ฮะทุกคนอันนี้นะครับคือส่วนรถของเรานะครับเออบอกได้บ้าวนี่ฮะเดี๋ยวผมเอาวางไว้ก่อนเดี๋ยวเรามาหยิบตรงข้างล่างกันนะครับเพราะเขาเป็นแบบสองชั้นนะครับวันนี้
นี่ครับ โอ้โห ว้าวโอ้โหมีที่จาร์โอะไรนี้ก็เป็นพวก นี่ครับที่ผมบอกครับอันนี้เป็นพวก
นี่ฮะ
กระสุนหรือเป็นพวก
ไม่ใช่กระสุนครับอ๋ออันนี้เป็นกลวยครับเวลาอู้
กลวย
อย่างดีครับทุกคนสามารถให้รถซิกแซกซิกแซกได้แสดงว่าเป็นรถ drift ของจริงครับเห็นไหมฮะรีโมทอันนี้ก็เป็นรีโมทรูปปืนอีกแล้วนะครับความเร็วนะครับสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเพราะมันไม่ใช่แบบรถซิ่งรถแรงนะครับแต่เป็นรถ drift นะครับ
แต่เอาไปเอามืออย่าเอามือไปไถกับพื้นนะมันไม่ใช่รถไถ
เออเอาง่ายๆ
เพราะดูสิมันมีขีดขีดเนี่ยรถเท่รถเท่
โอ้รถเท่เออเนาะใช่แหละเออมันก็เท่จริงๆอะไรส่วนอันนี้นะครับเป็นรีโมท สองจุดสี่ นะครับก็คือเหมือนแบบว่าไปได้ไกลเลยนะครับ โอเค
เนี่ยอันนี้ก็เป็นแบบ ชุบชุบชุบเลย
ไม่ใช่เลี้ยวอย่างนั้นเขามีที่เลี้ยวนะคะทุกคนไม่ใช่ไปเลี้ยวอย่างนี้แล้วไม่ใช่นะนี่ฮะล้ออันนี้เหมือนเป็นล้อเวลาเราจะไปทางขรุขระนะคะไม่เหมือนกับอุ้ย ผิดอันไม่เหมือนกับล้อเดิมนะครับล้อเดิมเหมือนเป็นทางเรียบเลยนะครับอันนี้มันน่าจะแบบ อีกอันนะคะมันน่าจะเป็นเหมือนแบบว่าไปทางที่มันมีโคลนนิดนึงได้ด้วยนะครับ มานี่ฮะกลวยมันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไม่พูดล่ำทำเพลงแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะรถไปชาร์จแล้วเดี๋ยวเราจะออกไปเล่นให้ทุกคนดูกันบายวู้
นี่ครับผมก็ได้มาข้างนอกแล้วนะครับแล้วผมก็ได้หยิบถาดมาใส่เลยนะครับเพราะว่าถาดนะครับเขาชาร์จมาให้แล้วนะครับเราก็เลยแค่เอาใส่มานะครับตอนแบตหมดแล้วก็ไปชาร์จนะครับส่วนอันนี้นะครับผมก็ได้เปลี่ยนล้อมาแล้วนะครับให้มันเป็นล้อมียางนะครับเพราะว่าเหมือนแบบว่าล้ออันเก่ามันเป็นล้อดิฟครับมันแบบไม่มียางมันเป็นพลาสติกล้วนๆเลยนะครับ โอ้นี่ค่ะทุกคนเวลาเราเปิดปุ๊บครับมีไฟปั๊บเลยนะครับโอเค เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่ารีโมทนะครับมันสามารถทำให้รถขับไปได้ไกลขนาดไหนครับไป เดี๋ยวนะคะเราเอาไปถึงสุดซอยแล้วนะครับมันก็ยังไปได้อยู่นะครับแต่ว่าเอาแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวรถเหยียบพังไปเดี๋ยวขับกลับมาเลย มันเป็นรถดิฟนะครับมันก็เลยไม่ค่อยแรงนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะลองให้น้องผมเล่นนะครับ
นี่ผมเดี๋ยวผมจะมาเล่นกันนะ ว้าว ว้าว
Oh no!
ผมว่าน่าจะพังแล้ว เนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวผมจะลองถอยหลังบ้างนะ โอ้โหเป็นตัวแป๊กเลยนะครับ มียกหน้าด้วยเหรอมียกหน้า เมื่อกี้มันสะดุดครับมันก็เลยยกหน้า Oh no! โอ้โหไปไม่ได้
ดูสภาพสิเนี่ย
ครับ
ยังไปได้อยู่ไหมลองทดสอบบนเนี่ย โอ้ยมันวงใหญ่มากแล้วตอนนี้ นี่ครับผมก็ มาเล่นในบ้านแล้วนะเมื่อกี้เมื่อกี้ฝนตกผมโอ้โหรถ ล้อฟรีหมดเลยครับ ว้าว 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 คือมันเครียดนะแล้วมันก็เป็นซิกแซกซิกแซกซิกแซกนะพี่ผมทำให้ผมคือคือผมทำไม่ได้ มีการเขย่านะมีการเขย่า คุณจะไปจีคุณก็ไม่บอกผม คุณจะไปจีคุณก็ไม่บอกผม ชนกลวยชนกลวยเออชนแค่มันชนไปสถานการณ์เรา เออโอ้ ชนกลวยโอ้โหตำรวจว่านี่โอ้โอ้เราฟังว่านี่ผ่านได้ชิวๆทีมกระป๋อง
เมื่อกี้นะครับน้องก็เล่นไปแล้วนะครับนี่ก็ยังเล่นไม่หยุดเลยนะครับผมว่าในบ้านนะครับเราต้องเปลี่ยนเป็นล้อดิฟนะครับเพราะว่าเหมือนล้อนี้มันจะแรงไปนะครับเราก็เลยเปลี่ยนเป็นล้อดิฟกันดีกว่านะ
ว้า ว โอ้ โอ้ เราทำรถได้จริงด้วยครับโหรถที่ของจริงครับคน เนี่ยทุกคนได้จริงด้วยครับโหรถจริงนะ
นี่ฮะหลังจากที่เรานะเล่นแบบยังแบบไม่ต้องชาร์จแบตเลยนะครับแล้วเล่นได้ประมาณสิบห้านาทีนะครับโหก็ถือว่าดีมากนะแต่เดี๋ยวเราจะต้องไปชาร์จแบตแล้วนะครับแล้วใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่จาก Ikq LeBron FamilyFun สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบายวู้